ไม่เพียงสวยงามแต่การเคลื่อนไหวประกอบจังหวะเครื่องตีและบทกวีในการแสดงซูคาเนจากอิหร่านยังเต็มไปด้วยพละกำลังทั้งออกแรงหมุนตัววิดพื้นและเหวี่ยงไม้กระบองนี่คือการออกกำลังกายโบราณที่ใช้ฝึกซ้อมนักรบสมัยก่อนให้แข็งแรงและมีสมาธิเจ้าของวัฒนธรรมนำมาแลกเปลี่ยนให้คนไทยได้ชมในงานความสัมพันธ์ไทยอิหร่านที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา อารยธรรมเปอร์เซียมากมายหลอมรวมอยู่ในสังคมไทยทุกวันนี้ทั้งการแต่งกายอาหารสถาปัตยกรรมและงานศิลปะเช่นลวดลายพันพฤกษาบนพรมเปอร์เซียที่พบมากในสยามสมัยพระนารายณ์ยังคล้ายคลึงกับลายดอกไม้ร่วงหรือพุ่มข้าวบิณฑ์ที่เด็กๆผู้มาร่วมงานได้เรียนรู้
ก็สวยอะ แต่ ก็เป็นรูปดอกไม้แต่ข้างล่างหนูวาดไม่ค่อยได้เลยวาดดาวอะ ถ้าหนูอยากวาดมันเขาก็แบบต้องให้โตอีกนิดนึงอะ
มายามมนฟาเรสชาวอิหร่านบอกว่าแม้ตอนนี้เด็กไทยอาจไม่รู้จักลวดลายเหล่านี้แต่การได้ลองวาดจะสร้างความคุ้นตาหากได้เห็นลายแบบนี้อีกครั้งเมื่อโตขึ้นเด็กๆอาจจำได้ว่านี่คือลายแบบเปอร์เซีย แม้ว่าจะเข้าถึงไม่สะดวกนักนะคะเพราะว่ามีบ้านพักค่ะมาบดบังอยู่ที่ปลายสะพานแต่ว่าสะพานเทพหมีด้านหลังนี้ค่ะก็ถือว่าเป็นสะพานแห่งเดียวในอยุธยาที่ยังหลงเหลือร่องรอยของสถาปัตยกรรมแบบอิหร่านหรือว่าเปอร์เซียเอาไว้นะคะก่อนหน้านี้ก็มีหลายสะพานเหมือนกันค่ะแต่ก็ชำรุดทรุดโทรมกันไปตามกาลเวลาที่แห่งนี้นี่แหละค่ะจึงถือเป็นสะพานที่เป็นสัญลักษณ์ของความสัมพันธ์ระหว่างสองชาติไทยและก็เปอร์เซียที่ยังหลงเหลืออยู่ในปัจจุบันค่ะ สะพานเทพหมีก่ออิฐเรียงสันตั้งมีซุ้มโค้งกลีบบัวให้เรือผ่านเป็นสถาปัตยกรรมแบบเปอร์เซียในย่านท่ากายีพื้นที่ชุมชนมุสลิมในอดีตที่เข้ามาตั้งประชาคมในเกาะเมืองเมื่อราว 400 ปีก่อนโดยชาวเปอร์เซียที่เข้ามามีบทบาทในสยามเป็นคนแรกคือเชคอมัดกุมมีพ่อค้าที่ต่อมาได้เป็นขุนนางคนสำคัญทั้งยังเป็นต้นตระกูลบุญนาคทุกปีในเดือนพฤษภาคมที่อนุสรณ์สถานเชคอมัดจึงมีผู้สืบสายสกุลมาร่วมงานรำลึกกันที่นี่
การให้ที่อยู่อาศัย การพระราชทานที่อยู่อาศัยภายในเมืองเนี่ยชัดเจนเลยว่าคนกลุ่มนี้เป็นคนที่มีความสำคัญกับอยุธยามากอยุธยาเนี่ยไว้ใจมากนะครับแล้วก็นอกจากเรื่องของการค้าแล้วเนี่ยในช่วงปลายอยุธยาเนี่ยชาวเปอร์เซียชาวอาหรับพวกนี้ก็มามีบทบาทในเรื่องของการทหารเป็นทหาร อารักษ์เป็นอะไรเป็นองครักษ์ประจำตัวของกษัตริย์อย่างช่วงในสมัยพระนารายณ์ก็จะ มีทหารชาวเปอร์เซียเนี่ยเป็นทหาร คุ้มครองพระองค์เป็นองครักษ์ประจำตัวอะไรอย่างเงี้ยที่อยู่ค่อนข้างจะใกล้ชิด
อยุธยาและเมืองกุมแห่งอิหร่านลงนามเป็นบ้านพี่เมืองน้องในโอกาสความสัมพันธ์กว่า 400 ปี สานไมตรีด้านวัฒนธรรมที่มีต่อกันสืบไป กฤษฐาดีมี ThaiPBS รายงาน